ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว CabalM ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับ Arujin Channel นะฮะก็ วันนี้จะมาสอนเรื่องการคราฟของนะครับ เห็นเพื่อนๆในเกมในเฟซ เออในกลุ่มหรือว่า ใน stream ถามกันเยอะมากเรื่องการคราฟของ การคราฟของมีสองแบบนะครับผมก็คือ คราฟชุดอาวุธประดับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือ คราฟที่ potluck คราฟที่ เอ็น พี ซี potluck นะครับผม ตัวนี้นะครับแต่เดี๋ยวผมจะมาสอนเรื่องการคราฟประดับก่อนแล้วกัน ประดับอยู่มีอยู่สองแบบนะ ก็คือสร้อยแล้วก็ แหวน แต่ผมจะอธิบายแค่สร้อยนะ เพราะว่าแหวนกับสร้อยมันก็เหมือนกันแหละ อ่ะมันก็เหมือนกันหลักการคราฟนะครับผม เริ่มต้นเราจะมีแบตที่พันหนึ่งฮะ คือแบตเนี่ยจะรวมทุกอย่างไม่ว่าเราจะคราฟอะไร สมมุติว่าเราคราฟสร้อย เออ แบตเหลือเก้าร้อย อ่ะ แบตเหลือเก้าร้อยนะ แหวนเวลาเราจะคราฟแบตก็เหลือเก้าร้อยก็คือค่าพลังงานในการคราฟ อ่ะมาดูสร้อยกันก่อน เอ่อ สมมุติว่าเราจะคราฟ สร้อยแวม สมมุตินะ เราจะคราฟสร้อยแวม สิ่งที่เราต้องมีก็คือ เนี่ย amulet Craftsman amulet สามชิ้น sharp หนึ่ง sharp เวลหนึ่งหนึ่งจิวเวลสาม สี่ buddy disc ห้าเวลหนึ่ง buddy disc เวลหนึ่งห้าถามว่าของพวกนี้มันหาจากไหน มันหาง่ายครับ แรกๆ มันหาง่าย sharp buddy disc จะมีขายที่ เอ็น พี ซี จะมีขายที่ เอ็น พี ซี ครับของ เนี่ย เห็นป่ะ buddy disc sharp เวลหนึ่งอันนี้นะครับผม ส่วน จิวเวลสามหาจากไหน เออ ผมต้องไป drop หรือเปล่า ไม่ต้องนะครับผม คือถ้าเราจะ craft ก็มาซื้อที่ เอ็น พี ซี คออาคิมิสตัวนี้ได้เลย นี่เป็น จี หก แล้วก็ย่อย เนี่ย มันจะสุ่มตั้งแต่หนึ่งถึงสิบ ปึ๊บ อ่ะ อันนี้ได้มาแล้ว ส่วน เอ่อ ส่วน Craftsman Amulet นี่หาจากไหน ผมมีอยู่สองนะ ต้องการอีกหนึ่ง หาจากการที่เรา craft นี่เห็นป่ะ Craftsman Amulet เนี่ย ปึ๊บ มันมีโอกาสสุ่มนะผม มันมีโอกาสสุ่มได้หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม พวกนี้ คือ ขั้นสอง ขั้นสาม ก็คือเราจะเอาไป craft ในขั้นถัดๆไป เข้าใจใช่ป่ะ มันมีโอกาสสุ่มได้ อ่ะ งั้นเราไป craft กัน นี่ Mastery Up ก็คือถ้าผม craft ติด แต้มผมจะขึ้นไปบวกอีกสิบสอง เห็นป่ะ แต่ถ้าผม craft ไม่ติด ผมจะได้แต้มแค่หนึ่ง อืม คือแต้ม craft เพิ่มมาแค่หนึ่ง ถ้า craft ติดได้สิบสอง ไม่ติดเพิ่มมาแค่หนึ่ง อ่า สรุปว่าเราได้ วัตถุดิบครบแล้วนะครับผม แล้วเราก็มา craft แวมไพร์กัน ปึ๊บ อ่ะเห็นป่ะ จริงๆมัน craft ได้บวกสาม เห็นป่ะ จริงๆมัน craft ได้บวกสาม แต่มันไม่เสมอไปเหมือนที่ผมบอก เออ มันจะติดบวกสองก็ได้บวกหนึ่งก็ได้ แต่มันก็จะออกบวกสามบวกสองซะส่วนใหญ่ อ่า เผลอๆอาจจะติดบวกห้าด้วยก็ได้ อันนี้ผมเคยเห็นแบบคนเอามาโพสต์ลงนะว่าเออ craft แหวนขั้นหนึ่งอ่ะ แต่ได้แหวนไฟบวกสิบอะไรประมาณนี้ อันนี้ผมเคยเห็นนะ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่านี้เข้าใจแล้วนะ เรื่อง sharp แล้วก็จิว ส่วนจิวเวลสี่มันยังมีขายอยู่นะครับผม มีขายอยู่ที่เมืองฟอร์ตลูน่า สมมุติว่าเราไป craft ขั้นสอง <coughs> มันจะมีขายอยู่นะครับผม อ่ะ นี่ครับ ซื้อประดับ แต่พอเริ่มเวลสี่แล้วค่อนข้างแพงนะ เห็นป่ะ มีโอกาสได้หนึ่งถึงสิบ อันนี้จิวเวลสี่นะ อ่ะ เข้าใจแล้วนะครับผม ส่วนดิสดิสเวลสองเราหาจากไหน ดิสเวลสอง drop จากสมมุติ เออ สมมุตินะ เราไป craft ขั้นสองเนี่ย เห็นป่ะ เราต้องมี sharp เวลสองดิสเวลสองเนี่ยหาจากไหนจิวผมบอกไปแล้วนะ sharp กับดิสหาจาก เอ่อ ดัน ดันแปดห้า ไม่ใช่ดันแปดห้านี่ ดัน ดัน map พาร์ทดันฟอร์ลูน่า อ่า จะ drop drop เมืองพอร์ตลักก็ drop เอ่อ drop เมือง ดับ drop เมืองฟอร์ลูน่าก็ drop อ่า ดันลูน่าสเตชันนะ ไม่ใช่ฟอร์ลูน่า ดันลูน่าสเตชันไอ้ดันการ์ดนะครับผม การ์ดดันหุ่นยนต์อ่ะที่เขาเรียกกันอ่ะ แล้วถามว่าเวลสามอ่ะ ได้จากไหนเวลสาม เวลสามก็ได้จาก map Undead map Forgotten Rune แล้วก็ดันแปดห้าดันเก้าห้า อ่า อันนี้เข้าใจแล้วนะ เรื่อง เรื่อง sharp เรื่องดิส ก็ต่อมา <coughs> เป็นอาวุธต่อ อาวุธที่ผมเลือกผม craft เป็นชาคาม ผม craft เป็นชาคามนะ ผมจะเริ่ม shadow แล้วกัน เพราะว่าวัตถุดิบมันหาไม่ได้ ไทเทบูติน นะต้องการอะไรบ้าง sharp เวลสองผมก็บอกไปแล้ว เอ่อ Material Core Shadow Titanium ก็ได้จากการย่อยของ Shadow Titanium อ่า ดิสก็เหมือนกันเหมือนที่ผมบอก แต่มันมีอีกวิธีหนึ่งในการได้ดิสเวลสองมา โดยที่ไม่ต้องไปซื้อในฟาร์มโดยที่ไม่ต้องไปหา drop แล้วก็อันนี้ที่ถามกันมาเยอะคือ upgrade Core Crystal กับ Forge Core Crystal ได้จากไหน อ่า เราก็กลับมาที่ เนี่ย เอ็น พี ซี คราฟของเมืองพอร์ตลัก ให้ช่วย craft แต้มเราจะเริ่มที่ศูนย์ถามว่าเราจะดันแต้มยังไง เราจะดันแต้มยังไง ส่วนตัวนะ ผมจะเปิด Sword Damage Amplifier น่าจะเริ่มที่ หนึ่ง เอ็ม นะผมจำไม่ผิด สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือ Material Core Tithe อ่ามาเริ่มที่ขั้นไทเทกับ Mixture Mixture Level หนึ่ง Mixture หาจากไหน มีขายครับผม นี่มีเลเวลหนึ่งเลเวลสองก็ตามขั้นไปไทเท Shadow ไทเทออสเมียม Red ออสเมียม อ่ะต่างๆครับผม เนี่ย ก็ซื้อไป ก็ซื้อไปนะแล้วก็โอ้ยกดผิด แล้วก็มา craft ครับผมแล้วก็มา craft ดันแต้มอันนี้เริ่มจากศูนย์ก็ดันให้เป็นแต้มพัน พอแต้มพันปุ๊บเราก็มาเปิดไอ้นี่ต่อ มาเปิดเป็น เอ่อเนี่ย เป็น Shadow ไทเท ถูกป่ะพอแต้มพอแต้มพันถึง สองพันปุ๊บก็มาเปิดนี่ต่อ Sword Damage Amplifier ก็เป็นใช้แร่ออสเมียมก็สลับไป Red Os ส่วน เอ่อ Forge Core Crystal อะที่ที่เราบอกกันอะที่ผมบอกเนี่ย Forge Core Crystal Upgrade Core Crystal มันอยู่ที่แต้ม พันหนึ่งร้อย อ่านี่ค่าเปิด ห้า เอ็ม วัตถุดิบมีอะไรบ้างก็มีหินแดงกับดอกแดง ไม่ยากครับผมนี่ก็เหมือนกันก็มี เอ่อ หินออฟหินออฟไฮหินออฟฟ้าแล้วก็ ดอกดอกฟ้าถามว่าสองชิ้นนี้หาจากไหน สองชิ้นนี้หาจากไหนได้จากการย่อยของ เนี่ยสมมุติ ดอกแดงจะได้ย่อยของที่มีบวกสมมุติว่าเนี่ยผมมี ออสเมียมชาคามบวกสี่ถ้าผมย่อยผมก็จะได้ดอกแดงแล้วดอกฟ้าล่ะดอกฟ้าได้จากการย่อยของที่มีรูถ้าผมย่อย ชาคามอันนี้ผมก็ได้ดอกฟ้าและถ้าเรามีทั้ง เออบวกสี่กับรูสองรูเนี่ย เราก็ได้ทั้งดอกฟ้าและดอกแดงครับผมอ่ะเดี๋ยวผมย่อยให้ดู ปึ๊บ อ่า อันนี้ get กันแล้วนะครับผมเรื่อง เอ่อ Forge Core กับ Upgrade Core Crystal งั้นเดี๋ยวเรามา craft กันเลย คือขั้นเริ่มต้นอ่ะมันจะเริ่มที่บูตินแต่มันหายากครับผม เรามาเริ่ม craft ที่ Shadow ไทเทแล้วกัน ปึ๊บเนี่ยเห็นป่ะสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าใช้ แบตเตอรี่สองหนึ่งเก้า ยิ่งเราอัพขั้นไปเรื่อยผ่าน หนึ่งพัน ผ่าน สองพัน เนี่ย ค่าแบตเตอรี่มันก็ยิ่งน้อยลงอะเราก็ยิ่ง craft ได้เยอะขึ้น เอาเลยนะ craft กันเลย ปึ๊บอันนี้ติด ติดแล้วนะติดก็ได้แต้มมาสี่สิบห้าแต่มันไม่ใช่ top ครับผมคือถ้า top อ่ะมันจะเป็นสีแบบนี้ ผมเอารูปให้ดูนี่ มันจะเป็น สีม่วงอ่าแล้วก็เหลืองแบบคือสีแบบ สีแบบสุดยอดมากสีที่ผมชอบมากอันนี้เป็นภาพตัวอย่างจากที่ผมเล่นเกาหลีนะสังเกตดูว่าแต้มผม แต้มผมตันแล้วอ่ะเห็นป่ะอ่า แต่เราต้องมาลุ้นอีกครับว่า เออจะได้หนึ่งรูหรือสองรู แล้วถ้าถามผมอะว่าพี่เนี่ยผมอยากคราฟของอ่ะ เออ ผมเล่น คราฟอาวุธหรือชุดดีกว่ากัน ผมบอกได้คำเดียวว่าชุดดีกว่า ถามว่าทำไมชุดดีกว่า เราคราฟชุดได้แอมแปด สองรู เออ มันขายได้ ได้แอมเจ็ด สองรู หนึ่งรู มันขายได้ แต่ถ้าอาวุธอะเราคราฟมา เหมือนที่ติดเหลืองเมื่อกี้ เหมือนที่ผมบอกสีม่วงเห็นไหม เออ ถ้า เนี่ยติดเหลืองเนี่ย ถ้ามันไม่ติดสองรู ราคามันห่างกันแบบลิบลับเลยนะครับผม หนึ่งรูกับสองรูอะ ถ้าติดแค่รูเดียวคือราคาแบบเน่ามากๆ เออ ช่วงแรกอาจจะขายได้ แต่ช่วงหลังนี่คือขายไม่ได้แน่นอน ขายได้แต่ขายยาก ขายได้ครับผม แต่ขายยาก อ่ะ ก็ถามว่าผมจะเดินสายคราฟดีหรือเปล่า คือถ้าผมมองว่าถ้าเราคราฟแล้วเราทำเก็บแต้มเรื่อยๆ ไม่คิดอะไรอ่ะ มันดีครับผม แต่ถ้าไปแข่งกับคนอื่นอ่ะ มันเหนื่อย มันใช้งบเยอะ มันใช้ทุนเยอะมากๆ แล้วแต่ละรอบแต่ละครั้งในการอัพ หนึ่งพัน สองพัน อะไรพวกนี้ มันใช้ เอ็ม ด้วยนะครับผมในการอัพ ไม่ใช่แบบ เออ แต้ม แต้มเรา เก้าเก้าเก้า แล้วจะไปพัน มันอัพได้เลยไม่ใช่นะ มันใช้เงิน เอ็ม ด้วย เออ แต่ แต่เรทราคามันยังไงอ่ะ ผมก็ลืมไปแล้ว ลืมไปแล้ว แต่ใช้เยอะพอสมควร ก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ ว่าชอบหรือเปล่า หรือว่าจะเดินสายนี้หรือเปล่า แต่ถ้าถามผมอ่ะ มันเหนื่อย จากส่วนตัวที่ผมทำมานะ มันเหนื่อยพอสมควรสำหรับมือใหม่ แต่ถามว่าคราฟได้หรือเปล่า คราฟได้ เออ เผื่อดวงเรามี ก็ทำไปครับผม ความสุขของเรา ก็สุดท้ายแล้วสำหรับเพื่อนๆที่ดูในใน YouTube นะครับผม ถ้าผมลงคลิปนี้ ตอนนี้ผมกลับมาสตรีมเหมือนเดิมแล้วนะ แต่กลับมาสตรีมใน Facebook นี่แหละตามเพจ Arujin ซี เอช ก็ถ้าอยากติดตามก็ฝากมากดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผม หรือว่าถ้าใครเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์นะสำหรับผู้เล่นใหม่ หรือมีอะไรก็ถามเข้ามาได้ คอมเมนต์เข้ามาได้ เอออาจจะแบบไม่ได้ตัดต่ออะไรมากมาย ผมก็พูดสดไปเลยอะเพราะว่าผมไม่ได้เก่งเรื่องตัดต่อ อ่า ผมก็คิดอะไรผมก็อาจก็พูดไปเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผม ขอบคุณทุกคนมากนะที่เข้ามาดู มีอะไรก็คอมเมนต์มาถามกันได้ครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับผม